อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ แบตหมด จอดรอเปลี่ยนแบตอยู่นะครับ เป็นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดนะครับท้ายหกพันหก ทีห้า เดี๋ยวก็ รอแบตมา เดี๋ยวเราจะมาวิ่งคนากันนะครับ ก็มาจากหนองหวายไอ้วังหวายวังสำโรงนะครับ ชั่วโมงละงานชั่วโมงละชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับไถ สองสี่ เดี๋ยวเรามาดูการวิ่งคนากัน ก็รอแบต กำลังมาอยู่นะครับ โอ้เดินค่อนข้างไกลนะครับไปเอาแบตเตอรี่ อยู่แถวบึงตาเสือนะครับ ต้นไม้สูงๆนะครับ เป็นบึงตาเสือ นะยังติด ใบดันหน้าอยู่เลยได้แบตแล้วอ้าวเริ่มทำงานนะครับ อันนี้เขาวิ่งเสร็จแล้วนะครับ โอ้โหวิ่งข้ามอำเภอเลยเนี่ยไม่เบา ก็เป็นคนขยันคนหนึ่งนะครับ ย่ำนาก็เอาปั่นนาอะไรเอาทุกอย่างนะครับ เอาแบตเตอรี่ใบเก่าไปส่งนะครับเอากลับบ้าน อ้าวไปพังคนาคันนู้น หรือว่าจะวิ่งคันนู้น ยังไง อ้าวเดี๋ยวถ้า กลับมาอีกครั้งก็จะได้เห็นนะครับว่าเขาจะวิ่งคันไหนก่อนหรือว่าเขาจะพังก่อน เป็นการวิ่งพังของเก่าอยู่นะครับ จะวิ่งคันนี้ด้วยหรือเปล่ายังไง หรือเอาเอาคันนานี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูฝีมือกันนะครับว่าจะฉกาจจะกันขนาดไหน อ่าสรุปว่าวิ่งคันนี้นะครับ โอ้โหดินเป็นก้อนขี้แต้เลย สับปนหลายเที่ยวเลยนะ อ้าวขั้นตอนต่อไปก็วิ่งแหวก เรียกความลึกนะครับ แล้วก็วิ่งสับดินให้ปน นี่ข้ามอำเภอเลยอำเภอโพธิ์ทะเลมาอำเภอเมืองพิจิตร เดินมาด้วยรถตัวเปล่าแบบนี้นะครับ โอ้โหดินเป็น ก้อนขี้แต้เริ่มเลย รถก็คงเคงหน่อยนะ ดูการกลับรถนะครับ นี่ดูการควงรถนะครับ อย่างวิ่งให้ลึกแล้วก็วิ่งดินให้ปนอยู่นะครับ อ้าวลั่นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อ่าสังเกตดูการกลับรถนะครับ โอ้โหดินมันก้อนขี้แต้เลย อ่าเมื่อความลึกได้ทีนี้ก็วิ่งประกบซ้ายขวาก็หากันนะครับ สีดินก็สวยนะครับแต่ว่าเป็นก้อนนะครับดินมันแน่น นี่นะครับสไตล์การควงรถนะครับตรงที่เราจะข้ามคะนามาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าตั้งลำได้แล้วก็ ดึงดินประกบด้านขวามือครับเข้าหากันพนมเข้าหากันนะครับ อ่าเดี๋ยวการกลับรถนะครับ อย่างเป็นการวิ่งสาด เอาดินมาทางซ้ายมือเราอยู่นะครับพนมเข้าหากัน เพื่อให้ได้ความสูงนะครับ เนี่ยครับการกลับรถ ก็ดินมันอาจจะน้อยไปหน่อยครับไม่พอให้ไปทำความสูงได้ก็ต้องวิ่งเรียกดินมาอีกแล้วครับทางด้านริม อย่างวิ่งประกบก็หากันอยู่นะครับให้ได้ความสูง ของคะนานะครับ ก็ความสูงยังไม่เป็นที่พอใจนะครับ ก็เรียกดินขึ้นไปอีก แหมเจ้านี้ควงรถข้ามคะนานี่พูดปาดดีจัง อ่าความสูงน่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าก็ใช้ใบดันแล้ว ใช้ใบดันหน้าเก็บ ข้างคันแล้วก็จะไล่เหยียบนะครับ ก็ดันดินมา ใส่ตรงหัวคะนานะครับตรงที่ผานเข้าไม่ถึง ยังไม่ได้วิ่งตัดนะครับ การวิ่งเอาดินออกเฉยๆ ที่วิ่งแบบนี้เพื่อไม่ให้ทั้งด้านคะนาต่ำนะครับ ก็ดินที่เราเรียกไปเนี่ยกลับคืนที่เดิมเป็นบางส่วนนะครับ ใช้ผานหลังเก็บข้างคันนะครับ เกี่ยให้เรียบ บางเจ้าก็ใช้ใบด้านหน้านะครับบางเจ้าก็ใช้ผานหลังได้หมดครับ พอนั่นเสร็จก็พอไถเก็บข้างคันเสร็จก็เป็นการไล่เหยียบนะครับ อ๋อวิ่งให้ป่นอีกเที่ยวหนึ่ง การวิ่งคะนานี่ไปซ้ายหนึ่งครั้งก็ต้องมาขวาหนึ่งครั้งนะครับ มันจะได้สมดุลกัน นี่ต่อไปเป็นการไล่เหยียบนะครับ เหยียบตั้งแต่ชายคันขึ้นไปหาหัวคันนะครับ บางเจ้าก็เหยียบจากข้างบนลงข้างล่างบางเจ้าก็ข้างล่างขึ้นไปข้างบน แล้วแต่ถนัดเลยครับ ดูว่าดูด้วยว่าดินมันจะ ไหลลงมาหรือเปล่า ถอยหลังเหยียบนะครับเรียงรอยเลย กลับรถกลับมาเหยียบทางซ้ายมือเราบ้างนะครับ เมื่อทางขวาเหยียบแล้ว นี่เหยียบชายคันนะครับจะถอยหลังเหยียบก็ได้ครับเดินหน้าเหยียบก็ได้แต่ขอแนะนำครับถอยหลังเหยียบจะดีกว่านะครับ นี่ถอยหลังเหยียบกลับนะครับ ให้เรียงรอยเลย ถ้าอยากได้แน่นๆก็ เหยียบหลายเที่ยวหน่อยแต่มันจะกินชั่วโมงเจ้าของนานะครับ ก็เป็นการไล่เหยียบอยู่นะครับ ดินมันสไลด์ลงมานิดนึง ถอยกลับเหยียบอีกเที่ยวนึง แม่ละเอียดดีมากเลย อ่าวิ่งกลับมาอีกเที่ยวนะครับ โอ้เจ้านี้เหยียบละเอียดดีจัง เดินหน้ากลับมาเหยียบอีกครั้งนะครับ ถ้าอยากให้มันม้วนแน่นๆก็เหยียบได้หลายเที่ยวนะครับ โอ้เจ้านี้เหยียบ ละเอียดมากครับ โอ้ดินเรียบแน่นสวยดีจังอ่ะข้ามมาฝั่งทางขวามือมั่งแล้วนะ โอ้เป็นการเหยียบคันนาที่ละเอียดมากนะครับ ถ้าคิดว่า อ่าเราขยัน วิ่งก็ เหยียบคร่าวๆก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากแบบสักปีกว่า หรือหนึ่งปีกว่ามาหนึ่งปีหรือหนึ่งปีกว่าๆนี่เหยียบละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เมื่อระย่ำเสร็จแล้วครับก็วิ่งกันแล้วครับ เป็นเที่ยวสุดท้าย คันนาจะตรงหรือไม่ตรงก็ตรงนี้แหละครับ สำคัญที่สุด กำลังกลับรถมาวิ่งด้านซ้ายมือ ของท่านผู้ชมบ้างนะครับ อ้าวหน้ามองตรง นะครับเดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดจะใช้ใบด้านหน้าหรือใช้ผ่านหน้าก็ได้ครับใบด้านหน้าก็ได้นี่นะครับเก็บรายละเอียดอย่างนี้ครับ งั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคณะคันนี้ เราไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ